อย่า เพลินเพลอ ไม่ ขวัญเอ่ยไม่ ขวัญเอ่ย แดนดินใด หรือฟ้า ฟากใด ขอให้มา เหมือนเฮา อย่าคิดอะไรสู่เก่า ขออย่าเว้า ขวัญเจ้า จะตรง หมอกนำค้างพรางพรม ขวัญอย่าเพลินชมป่าเขาลำเนาไพร เชิญไหลทาพระทินกลิ่นหอม ดมพยอมให้ชื่นใจ เหล่า ข้าน้อยแต่งไว้ ร้อยพวงมาลัยจะครองให้สวยรวย
สวยงามมากนะคะ ขอเสียงปรบมือดัง ๆ ให้กับน้องๆนะคะ ฝึกซ้อมโดยคุณครูบุษยมาศวิชัยดิตนะคะ ก็มาในชุดของรำเบิกโรงนะคะ ชื่อชุดรำบายสีสู่ขวัญนะคะก็
ค่ะก็เป็นวิถีของ
ใช
วัฒนธรรมทางอีสานนะคะซึ่ง
่ ค่ะ
ก็กิจกรรมนี้ก็จะผ่านได้ผูกแขนนะคะ ปองดองจิตใจคนรวมกันนะคะ
ค่ะนะคะก็ถือว่าเป็นวัฒนธรรมนะคะของชุมชนนะคะจริงๆแล้วบ้านทองหลางนะคะ เราจะมีชุมชนที่มาจากภาคอีสานถึง 90% เลยนะคะซึ่งตอนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นมาจากภาคใต้หรือภาคอีสานนะคะเมื่อมาอยู่ในทองหลางแล้วนะคะก็จะซึมซับวัฒนธรรมนะคะถือว่าเป็นชุมชนที่รวมคนสองภาครวมอยู่ด้วยกันนะคะคือภาคใต้และภาคอีสานนะคะ
ค่ะ
ค่ะ รับพวงมาลัยจาก ค่ะรับพวงมาลัยกันก่อนนะคะ อ้าวยืนเข้าแถวนะคะท่านกำนันอยู่ตรงกลางก็ได้ค่ะค่ะ นะคะ ก็ขอเรียนเชิญนะคะท่านประธานในพิธีนายชัยวุฒิบุตรศรีนายอำเภอกะเปอร์พร้อมด้วยคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านทองหลางขึ้นบนเวทีค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ขอบพระคุณ ท่านเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในงานเลี้ยงน้ำชาจิบกาแฟ ดื่มน้ำชาและการศึกษาเพื่อ และการแสดงเพื่อการศึกษาประจำปีการศึกษา 2516 ไปยังจุดรับส่งนักเรียนภายในสถานศึกษา กิจกรรมประกอบด้วย 1. กิจกรรมดื่มน้ำชากาแฟ 2. กิจกรรมการแสดงบนเวที การจัดงานเลี้ยงน้ำชาในครั้งนี้ 2566
โรงเรียนบ้านทองหลางในปัจจุบันนี้นะคะเดิมทีเป็นโรงเรียนของสาขาโรงเรียนบ้านนานะคะซึ่งตั้งอยู่ในหมู่ที่ 3 บ้านทองหลางนะคะตำบลบ้านนาอำเภอกะเปอร์นะคะซึ่ง ได้เกิดจากการร่วมไม้ร่วมมือนะคะของชาวบ้านบ้านทองหลางซึ่งส่วนใหญ่นะคะเป็นคนมาจากภาคอีสานได้ย้ายเข้ามาประกอบอาชีพทำสวนทำไร่นะคะโดยผู้นำชาวบ้านและผู้ปกครองนักเรียนรวมทั้งราษฎรในหมู่บ้านอีกหลายท่านเลยนะคะได้การจัดหาวัสดุในท้องถิ่นมาประกอบสร้างอาคารชั่วคราวได้หลังหนึ่งนะคะบนพื้นที่ที่สงวนเอาไว้ประมาณ 24 ไร่นะคะ แล้วเสร็จตามความต้องการนะคะแล้วก็ได้ทำการเปิดสอนนะคะ วันแรกนะคะเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2532 นะคะและปัจจุบันก็ มีท่านผอ.โรงเรียนทองหลางคนปัจจุบันนะคะก็คือว่าที่ร้อยตรีสามารถโตหยอนะคะมา บริหารจัดการนะคะ โรงเรียนบ้านทองหลางนะคะนี่ก็เป็นที่มาที่ไปนะคะของโรงเรียนบ้านทองหลาง
วันนี้ผมเองต้องในนามนะครับคณะกรรมการสถานศึกษาแห่งนี้ในฐานะที่เป็นประธานต้องกราบขอบคุณท่านนายอำเภอหัวหน้าส่วนราชการ แล้วก็ ภาคีเครือข่ายทั้งหมดนะครับที่มีส่วนร่วมนะครับโดยเฉพาะวันนี้ ที่เราได้เริ่มกิจกรรมและได้มีมติ ที่ประชุมคณะกรรมการให้มีการจัดกิจกรรมเลี้ยงน้ำชาเพื่อหารายได้ สร้าง ถนนให้กับโรงเรียนบ้านทองหลางของเรานะครับวันนี้เราได้ดำเนินการมาถึงตอนนี้ผมเองในฐานะที่เป็นประธานต้องกราบขอบพระคุณนะครับภาคีเครือข่ายโดยเฉพาะที่น้องอสมนะครับทีมงานกำนันบ้าน ผู้ช่วยนะครับแล้วก็ทีมงานท้องถิ่นนะครับโดยเฉพาะท่านนายกวันนี้ท่านอนุเคราะห์ในเรื่องของเครื่องจักรนะครับแล้วก็ท่านมากำกับดูแลนะครับวันนี้ผมเองต้องขอกราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับโดยเฉพาะผู้ปกครองแล้วก็ภาคีเครือข่ายทั้งหมดนะครับไม่สามารถเอ่ยนามได้แล้วก็ทีมงานของมูลนิธิ น้องสงเคราะห์นะครับที่มาร่วมวันนี้ผมเองในฐานะที่เป็นประธานโดยเฉพาะท่านนายอำเภอที่ให้เกียรติพวกเรานะครับพี่น้องชาว หมู่ที่378หรือว่าพี่น้องชาวตำบลบ้านนาตำบลใกล้เคียงนะครับวันนี้เหมือนที่ท่านนายอำเภอได้กล่าวนะครับว่าภาคีเครือข่ายเรามาร่วมกันมาให้ มาสร้างแรงศรัทธาและสร้างความจูงใจให้กับพวกเราวันนี้เราเองในฐานะที่เป็นพื้นที่เราก็ยินดีและก็ภูมิใจนะครับโดยเฉพาะผู้ปกครองของนักเรียนบ้านทองหลางทุกท่านนะครับวันนี้ผมเองต้องขอกราบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอเรียนเชิญพี่หอมปุ๊ด้านข้างเวทีด้วยนะคะพี่ปุ๊มาด้านข้างเวทีค่ะ
กะจังว่าสาวสมอยสงกรานต์ละหัวเจ้าบักลาคิดฮอดเด้จนหัวใจปวดร้าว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 ใจหัวเจ้าไปยึดใส่ คนไปละด้วยคนที่สอนอายยังคำฮอน ยังคำฮอนคิดถึงเจ้าคิดถึงเจ้า สายไว้นะจ๊ะสาวๆสายไว้เด้อ ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้งมาโอบกอดความรักที่เฮายังคุ้นที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักหักใจให้หาย คืนวนมาแผ่นดินอีสานสองมา ช่วยไปเดือนหกกลับบ้านเฮามาเดือนหกจุดบังไฟคอยฝนมันตกอ่อนวอนฟ้าคอยฝนมันตกตกแห้งแห้งให้มันแดงแห้งนวลตกรวยรวยให้มันรวยแผ่นดินโอ้โอ้
เรายังมีพวงมาลัยยังเหลือใช่ไหมคะน้องปอยพวงมาลัยยังเหลือนะคะพวงละ50 บาทนะคะ
ดอก
ขอเสียงปรบมือค่ะ พวงมาลัยยังมีนะคะที่หมอออยนะคะ หมอหญิงนะคะยังมีนะคะ น้องปอยนะคะ น้องเอิญน้องเอิญดอกไม้ยังมีใช่ไหมคะ ยังมีนะคะดอกไม้ยังมีนะคะ
โอเค 50 บาทกลับบ้านได้ด้วยนะคะ
50 บาท เชื่อแล้วค่ะว่าคุณครูโรงเรียนบ้านทองหลางเอวดีทุกคนนะคะ ดูได้จากนักแสดง
ใช่ค่ะ 4ชุดนะคะ
โอ้14 ชุด